ดูเป็ด
พิงดูเป็ด WeingPing เป็นคนไทยหรือว่าคนเยอรมันคะ
คนไทย
หันหน้ามาหาแม่ก่อนพูดเสียงดังๆเป็นคนไทย
คนเป็นคนไทย
เป็นคนไทย
นี่ไงข้างบนต้อง
มีอะไรคะ
มีเป็ดข้างบน
มีเป็ดด้วยอู้แล้วแม่เป็นคนไทยหรือว่าคนเยอรมันคะ
คนไทย
แม่ก็เป็นคนไทยแล้วพ่อล่ะคะเป็นคนอะไรคะ
คนเยอรมัน
เป็นคนเยอรมัน WeingPing เป็นคนเยอรมันไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช
เป็นค่นไทย
เป็นคนไทยโอ้ยน่ารักจังเลย WeingPing เป็นคน บ้าน WeingPing อยู่ไหนคะ
ว่ายังกินถึงบ้านไปเลย
บ้านไปร้อยบ้านพี่ทีน่าล่ะคะอยู่ที่ไหน
อยู่ บ้านเลยกัน
บ้านอะไรนะคะ
บ้านเอ
มากรอยกัส
กั น โลตัส
บ้านน้องเอวาลินล่ะคะอยู่ที่ไหน
ที่ โฮ
ที่โฮฟ
ล้างมือไม่ได้
ล้างมือไม่ได้ลูกเป็ด อยู่ตรงโน้น
ล้างมือไม่ได้
ล้างมือไม่ได้ ไปไหมกลั
จะเล่น
บบ้านไหมคะ
ไม่จับ
ติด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  ติ
ให้พิง
ด อ่ะติดติดติดแล้ว พิงต้องพูดติดติดติดด้วย ฮัลโหลที่หน้าพูดก่อน
ฮัลโหลทีน่า ทีน่าเล่นกับ WeingPing ไหม ไม่เล่นกับ WeingPing ไหม เล่นกับ WeingPing ไหม จะเจ๊
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายพี่ทีน่าก่อน
บ๊ายบาย
อ๋อ